สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาสู่โปรแกรม uefaachampionsleague อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยเกมนี้ Arsenal ของเราเนี่ย เจอศึกหนักต้องบุกไปเยือนทีมฟอร์มร้อนแรงอย่าง Sporting ลิสบอนทีมเก่าของพี่เจ๋งอโมริมนะครับผม ที่สนามเอสตาดิโอโชเซอัลวาลาเดในศึก uefaachampionsleague นัดที่ ห้า นะครับผม โดยจะเตะกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลาตีสามตามเวลาในประเทศไทย ก็เป็นช่วงดึกของคืนวันอังคารนะ ช่องทางในการรับชมนะครับทางช่อง beIN Sports สี่ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมสักหน่อยนึงนะ โดยเจ้าบ้าน Sporting ลิสบอนนะครับผลงานในปีนี้จัดว่ายอดเยี่ยมนะครับ นัดล่าสุดถึงแม้ว่าจะไม่มีอโมริมมาคุมทีมแล้วนะครับผมแต่ก็ได้วางรากฐานเอาไว้ให้กับโค้ชใหม่อย่างเจ้าเปเรล่านะครับก็ได้เปิดบ้านถล่มเอาชนะอามาเลนเต้ในศึกบอลถ้วยนะครับไป หกประตูต่อศูนย์ ในขณะที่บอลลีกเนี่ยแข่งไป สิบเอ็ด นัด ชนะรวดนะครับมี สามสิบสาม คะแนนเต็ม เรียกได้ว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยนะ ส่วนในรายการนี้นะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะล่าสุดพี่เจ๋งก็ทิ้งผลงานสุดโหดเอาไว้นะครับ เปิดบ้านถลุงดากแมนซิตี้ไป สี่ประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้รั้งอันดับที่ สอง ของตารางมี สิบ คะแนน ด้านทีมเยือน Arsenal นะครับกลับมาคืนฟอร์มเก่งในนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ สามประตูต่อศูนย์ ตอนนี้รั้งอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับผม ในขณะที่ uefaachampionsleague เนี่ยก็บุกไปแพ้ทีมแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับมี เจ็ด คะแนน ส่วนผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกันทั้งหมด สี่ นัดเป็นในศึกยูโรปาลีกทั้งหมดนะครับ ถ้านับในเวลา เก้าสิบ นาทีเนี่ย Arsenal ไม่เคยแพ้เลยนะครับผม โดยชนะไป หนึ่ง เสมอไป สาม นะครับผม แต่ว่าในนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับ Sporting ลิสบอนไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเราไปแพ้จุดโทษนะครับทำให้เราตกรอบในศึกยูโรปาลีกเมื่อ สอง ฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานะครับ โดยแพ้จุดโทษไป ห้า ประตูต่อสาม ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้าน Sporting ลิสบอนทีมของเจ้าเปเรล่าเนี่ยจะไม่มีนูโน่ซานโตสนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายอื่นๆเนี่ยก็พร้อมลงสนาม โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับเจ้าบ้าน Sporting ลิสบอนจะมาในระบบ สาม สี่ สาม หรือว่า สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผม ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นฟังโกอิสราเอลสามเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะเป็นมาเทอุสไลท์อุสมานดีโอมันเดแล้วก็เดอะเบส วิงแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นโจวานนี่ควันด้านะครับผมวิงแบ็กซ้ายจะเป็นอาราโคคู่กลางเนี่ยจะเป็นนักเตะญี่ปุ่นอย่างฮิเดมาสะโมริตะจับคู่กับมอร์เทนฮูแมนนะครับผมส่วน สาม แนวรุกเนี่ยตัวทำเกมจะใช้เป็นฟรานซิสโกทินเกาอีกคนก็จะเป็นเปโดกอนซาเวสนะครับผมส่วนศูนย์หน้าเป้าเนี่ยก็จะเป็นวิกเตอร์โยคิเรส มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็จะยังไม่มีชื่อของทาเคฮิโร่โทมิยาสุแล้วก็เบนไวท์นะครับผมที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะส่วนตัวหลักคนอื่นๆนะครับผมทั้งน้องข้าวดีแคนไลท์เจ้ามาร์ตี้ กาเบรียลมันติเนลลี่หรือว่าน้องไก่เนี่ยคายฮาแวร์ตที่ไม่ได้ลงในเกมที่แล้วนะครับเกมนี้ก็น่าจะพร้อมลงสนาม โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับทีมเยือน Arsenal จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นดาวิดลายากองหลัง สี่ คนนะครับ คู่เซนเตอร์ก็เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับพี่แขกาเบรียลมากันเยส แบ็คขวาเกมนี้เป็นยูเลียนทิมเบอร์ แบ็คซ้ายเป็นริคาโดคาราฟิออรี่ ในส่วนแดนกลางนะครับผมเกมนี้น่าจะกลับมาใช้พี่หมึกปาเตนะครับผมกับเมริโน่ นะ playmaker ก็จะเป็นกัปตันโอเดการ์ดนะครับผมในส่วนของแนวรุกเนี่ยปีกขวาก็เป็นบุกโยซาก้าปีกซ้ายเกมนี้เชื่อว่า มาร์ติเนลลี่น่าจะได้ลงนะครับผมส่วนหน้าเป้า false nine เกมนี้ก็น่าจะกลับมาใช้ไคฮาวเวต ในส่วนของรูปเกมนะครับเกมนี้ก็เป็นเกม uefaachampionsleague ในรูปแบบใหม่ในรอบลีกนัดที่ห้านะครับผ่านมาเข้าสู่ครึ่งทางหลังแล้วเริ่มพอจะเห็นทีมที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับผมซึ่งในนัดนี้เนี่ยเป็นการพบกันของ Sporting Lisbon กับ Arsenal นะครับผมโดยผลงานของแต่ละทีมเนี่ย Sporting Lisbon ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับผมแล้วก็ยิงคู่แข่งเป็นว่าเล่นเลยนะในแต่ละนัดนะครับผมขณะที่ผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่ Arsenal เราเนี่ยผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผม ผลงานช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนับตั้งแต่ได้โอเดกาดกลับมา ในส่วนของรูปเกมนะครับเชื่อว่าเกมเนี่ยเจ้าบ้าน Sporting Lisbon เนี่ยจะเดินหน้าบุกเข้าใส่ทีมเยือนอย่าง Arsenal เรานะครับผมส่วน Arsenal เนี่ยก็ต้องตั้งรับอย่างมีวินัยแล้วก็รอใช้จังหวะสวนกลับนะครับผมเล่นงานเอา เกมเนี้ยเป็นเกมที่ยากนะครับเพราะว่า Sporting Lisbon เนี่ยคือฟอร์มดีมากๆอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเก่งอย่างโยเคเลสอยู่ในทีมนะครับก็ เชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากนะครับผมแต่ว่าก็ต้องผ่านไปให้ได้เนาะ ถามว่าคาดหวังสามแต้มไหมมันก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าด้วยฟอร์มอะไรต่างๆถึงเราจะฟอร์มดีขึ้นมาอยู่นิดนึงนะแต่ว่า Sporting เนี่ยเขา วางรากฐานตั้งแต่อโมริมมาแล้วก็ยังไม่มีเป๋มีอะไรนะนัดก่อนหน้านัดที่จะมาเจอกับเราเนี่ยก็เพิ่งถล่มอ่าอามาเลนเต้มาใน บอลถ้วยยิงไปหกลูกโอ้โห นะครับเกมนี้เชื่อว่าน่าจะสนุกอีกหนึ่งเกมนะครับผมคิดว่าน่าจะจบที่เสมอละกันนะครับสองประตูต่อสองหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลองมาทายสกอร์เล่นๆกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับเป้าหมายของผมใกล้แล้วนะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ